สามสิบ เรื่องที่อยากให้คุณฟัง ในยามที่คุณพ่ายแพ้ รู้สึกแย่ หนึ่ง คุณกับจิตใจของคุณ สมองของคุณจะทำในสิ่งที่คุณอยากให้ทำ คุณต้องควบคุมสมอง อย่าปล่อยให้มันควบคุมคุณ เราคือสิ่งที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ หากคุณปล่อยให้สมองตัดสินใจเลือกงาน สมองของคุณก็จะเลือกงานที่ง่ายเสมอ ฝึกสมองของคุณให้เลือกงานที่ยาก ซึ่งจะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนา เมื่อคุณรับมือกับความท้าทายเหล่านั้น และเอาชนะความกลัวได้ คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจและพึงพอใจ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการเพื่อเติบโตและดำเนินต่อไปในชีวิต สอง จงมีเจตนาดีอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งที่คุณทำ ผู้คนจะชื่นชมและความสำเร็จจะตามมา สาม ใช้เวลากับตัวเอง คุณสามารถเรียนรู้ความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้มากขึ้น เพียงแค่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักนิด หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไร นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้ใช้เวลากับความคิดของตัวเองมากพอ หากคุณไม่รู้จักตัวเองดีพอ คุณจะสับสนในเวลาส่วนใหญ่เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต สี่ พลังความคิดที่ถูกต้อง ทัศนคติที่ถูกต้องคือสิ่งที่ทุกคนต้องการเพื่อการเติบโตในชีวิต อาจเก่งในบางสิ่งได้ แต่คุณต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องเพื่อรักษาความสม่ำเสมอ หากคุณขาดความชัดเจน ยึดติดกับความคิดที่ยึดติด คิดมากเกินไป หรือพูดในแง่ลบกับตัวเอง คุณจะไม่สามารถค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของคุณได้ คุณต้องพัฒนาวิธีการคิดที่จะช่วยให้คุณเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้ ห้า ไม่ว่าผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ จะรวยหรือจน ดีหรือร้าย บวก หรือลบ จงจำไว้เสมอว่า โลกภายนอกของคุณเป็นเพียงภาพสะท้อนของโลกภายในของคุณ หากสิ่งต่างๆในชีวิตภายนอกของคุณไม่เป็นไปด้วยดี นั่นก็เพราะสิ่งต่างๆในชีวิตภายในของคุณไม่เป็นไปด้วยดี ง่ายๆแค่นั้นเอง หก อารมณ์เป็นสัญญาณ ไม่ใช่คำสั่ง อารมณ์เหมือนการแจ้งเตือน มันเตือนคุณ แต่มันไม่ครอบคลุมคุณ จำไว้ว่า เพียงแค่คุณรู้สึกบางอย่างไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องกระทำมัน เจ็ด มุ่งหน้าไปที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ ชีวิตจะดูเบาสบายขึ้นเมื่อคุณหยุดต่อสู้กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนหรืออดีตได้ แต่คุณสามารถเลือกการตอบสนองของคุณได้เสมอ แปด การพูดกับตัวเองหล่อหลอมตัวคุณ สิ่งที่คุณบอกกับตัวเองนั้นสำคัญ การพูดว่าฉันตื่นเต้น แทนที่จะพูดว่าฉันกังวล อาจเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ สมองของคุณฟังคำพูดของคุณ เก้า การชราทางจิต สิ่งที่จิตใจเชื่อ หมายถึงทัศนคติที่คุณมีต่อชีวิต เป็นเรื่องของกรอบความคิดไม่ใช่กล้ามเนื้อ สัญญาณบางอย่างของการชราทางจิตเช่น กลายเป็นความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลง การสูญเสียความอยากรู้หรือความสนใจในการเรียนรู้ พูดถึงวันเก่าๆที่ดีอยู่ตลอดเวลา รู้สึกไม่สำคัญหรือมองไม่เห็น เชื่อว่าคุณแก่เกินกว่าที่จะสำคัญ การชราทางจิตเป็นอันตราย ไม่ใช่เพราะมันส่งผลต่อร่างกาย แต่เพราะมันส่งผลต่อจิตวิญญาณ มันทำลายแรงจูงใจ ปิดประตู และก่อกำเนิดของคุกแห่งข้อจำกัดทางจิต แม้ว่าร่างกายจะยังคงมีความสามารถอยู่ก็ตาม สิบเอ็ด สันติภาพไม่ใช่ความสงบนิ่ง แต่ต้องใช้ความพยายาม สันติภาพไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่ออายุมากขึ้น ต้องได้รับการบ่มเพาะ ซึ่งหมายถึงการปล่อยปล่อยความแค้นในอดีต สมานแผลทางอารมณ์ และยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นอกจากนี้ยังหมายถึงการลดภาระทางการเงินในชีวิตให้เรียบง่ายขึ้น ลดขนาดชีวิตลงหากจำเป็น และมุ่งเน้นไปที่ความเป็นอยู่มากกว่าความหรูหรา หลายคนที่ใช้เวลาหลายสิบปีไล่ตามเป้าหมายในอาชีพการงาน กลับรู้สึกสูญเสียเมื่อเป้าหมายเหล่านั้นหายไป ยาแก้พิษไม่ใช่ สิบเอ็ด การนอนหลับ เวลาการพยาบาลของร่างกาย ผู้สูงอายุหลายคนบ่นว่านอนหลับยาก หลับตื้นหรือว่าตื่นเช้าเกินไป ซึ่งมักเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของจังหวะชีวภาพ ภาวะสุขภาพหรือความวิตกกังวล การนอนหลับไม่เพียงพอส่งผลต่อความจำ ภูมิคุ้มกัน อารมณ์ และระดับพลังงาน จึงต้องนอนหลับพักผ่อน ไม่ใช่แค่ปริมาณการนอนเท่านั้น แต่รวมถึงคุณภาพการนอนด้วย เคล็ดลับเพื่อการนอนที่ดีขึ้น รักษาตารางการนอนให้สม่ำเสมอแม้กระทั่งในช่วงวันหยุด หลีกเลี่ยงคาเฟอีน อาหารหนัก หรือหน้าจอดิจิทัลก่อนเข้านอน สร้างสภาพแวดล้อมการนอนที่สงบ เย็น และมืด ทำกิจกรรมทางกายเบาๆในระหว่างวัน เพื่อช่วยให้นอนหลับได้ในเวลากลางคืน หลีกเลี่ยงการงีบพักนอนเข้าในตอนกลางวันโดยไม่จำเป็น ซึ่งอาจรบกวนการพักผ่อนในเวลากลางคืน สิบสอง จงจำไว้ว่ามันไม่เกี่ยวกับคุณ คุณทำให้ตัวเองเครียดโดยไม่จำเป็นด้วยการกังวลอยู่ตลอดเวลา ว่าคนอื่นคิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง มันไม่มีประโยชน์และไม่เกิดประโยชน์อะไร เพื่อเสริมสร้างความคิดนี้ มุ่งเน้นไปที่สามสิ่ง หนึ่ง โอบอ้อมตัวเอง ยอมรับตัวเองโดยไม่ต้องรอการยอมรับจากภายนอก สอง ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คอยสนับสนุนคุณ ใช้เวลาอยู่กับผู้คนที่คอยยกระดับคุณและหลีกเลี่ยงความคิดด้านลบ สาม ควบคุมความต้องการการอนุมัติ จงจำไว้ว่าคุณค่าของคุณไม่ได้กำหนดโดยความคิดเห็นของผู้อื่น สิบสาม กำหนดขอบเขต คุณไม่จำเป็นต้องทนกับทุกสิ่ง หากพฤติกรรมของใครบางคนรบกวนคุณ จงสร้างพื้นที่ให้ตัวเอง และสื่อสารขอบเขตของคุณอย่างใจเย็น มุ่งเน้นไปที่สิ่งเหล่านี้ หนึ่ง เข้าใจขอบเขตของคุณ รู้ว่าคุณทนอะไรได้บ้างและทนอะไรไม่ได้ และต้องชัดเจนเกี่ยวกับความต้องการของคุณ สอง สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแต่ให้เกียรติ สาม ยึดมั่นในขอบเขตของคุณ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ปกป้องความเป็นอยู่ของคุณ สี่ เคารพขอบเขตของผู้อื่น ในขณะที่คุณกำหนดขอบเขตของคุณนั้น คุณต้องเคารพขอบเขตของผู้อื่นด้วย ห้า หยุดก่อนที่จะตอบโต้ เมื่อได้รับคำวิจารณ์หรือความคิดเห็นที่ทำให้จิตใจคุณวาเว ลองหยุดคิดสักครู่ พิจารณาว่าการตอบโต้นั้นคุ้มค่ากับเวลาและพลังงานของคุณหรือไม่ มุ่งเน้นไปที่สิ่งเหล่านี้ หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ และสงบสติอารมณ์ ให้เวลากับตัวเองสักวินาทีเพื่อตั้งสติ สอง พิจารณาภาพรวม ลองคิดดูว่าความคิดนี้จะมีความสำคัญในอนาคตหรือไม่ สาม ตอบโต้อย่างมีจุดประสงค์ ตัดสินใจว่าจำเป็นต้องตอบโต้หรือไม่ และหากจำเป็นให้ตอบกลับอย่างใจเย็นและไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ห้า สิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตคือการรู้จักตัวเอง หก รู้จักฟังแล้วจะเกิดประโยชน์แม้กับคนที่พูดจาไม่ดี เจ็ด จงทำสิ่งที่คุณกลัวที่จะทำเสมอ แปด โชคคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อการเตรียมตัวพบกับโอกาส เก้า เมื่อโกรธควรเว้นทั้งคำพูดและการกระทำ สิบ ผู้ที่รู้คำตอบทั้งหมดไม่ได้รับการถามคำถามทั้งหมด สิบเอ็ด ผู้ที่รู้คำตอบทั้งหมดไม่ได้รับการถามคำถามทั้งหมด สิบสอง กฎของความสุข มีสิ่งที่ทำ มีคนรักให้กับใคร มีสิ่งที่หวังไว้ สิบสาม ความกังวลคือดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย เพื่อแก้ปัญหาก่อนที่มันจะถึงกำหนดชำระ สิบสี่ หลีกเลี่ยงคนคิดลบ พวกเขาจะมีปัญหากับทุกวิธีแก้ไข สิบห้า คุณมีอำนาจเหนือจิตใจของคุณ ไม่ใช่เหนือเหตุการณ์ใดๆ จงตระหนักถึงสิ่งนี้ และคุณจะพบกับความเข้มแข็ง สิบหก หากคุณยังหายใจได้ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะยอมแพ้ สิบเจ็ด จงถ่อมตัวและกล้าหาญ ใช้วิจารณญาณ และปกป้องตัวเองจากความเห็นอกเห็นใจและความสงสารที่ไร้เหตุผลมากเกินไป ทำความรู้จักกับผู้คนที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ สิบแปด คุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เสมอไป แต่คุณสามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้ สิบเก้า การเปลี่ยนแปลงทุกครั้งจะยากลำบากในตอนแรก สับสนในตอนกลาง และดูสวยงามในตอนท้าย สามสิบ การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการปรับปรุงตัวเอง ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนจบ หวังว่า podcast วันนี้จะช่วยให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ